อ๋อ บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ รอ คุณนะคุณดาย สบายดีทุกท่านนะครับ FC มื้อนี้ก็มาเนี่ยครับผม รับงานครับ รับงานต่อคอกงัวออกด้านหน้านะครับ เสาด้านหน้านี้จะเพิ่มอีกสี่ต้นครับ หรือว่าสี่เสานะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาคิด ให้พามาเบิ่งว่าเฮาใส่เสาด้านหน้าจักเม็ดนะครับผม เดี๋ยวคิดจั่งใด วัดจั่งใด เดี๋ยวพี่บ่าว ใส่สูตรของพี่บ่าวนะครับผม พี่บ่าว มาเบิ่งกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม อันนี้เป็นคอกงัวของบ่าวเหี่ยวนะครับ ใช้สังกะสีเดิม ไม้เดิมนะครับผม เรื่องของเรื่องคือเพิ่นย้านไม้ผุพัง ไม้เป็นไม้บ้านหลังเก่านะครับ เพิ่นก็เลยพยายามหาแนวเฮ็ดไว้ เดี๋ยวมันสิปลวกกินถ้าบ่เฮ็ดหยังนะครับ ก็เลยมาต่อเติมด้านหน้านะครับ มา เดี๋ยวเริ่มต้นก็วัดจุดของเสาที่เราสิต่อเติมว่าห่างจากเสาเดิมจักเม็ดนะครับ วัดมานะครับ ของผมนี่ครับ จากเสาเดิมถึงขอบนอกเสาใหม่ 2.50 เมตรนะครับ ก็วัดสองข้างนะครับ สองข้าง เพื่อหาแนวของเสาที่จะสิเพิ่มใหม่นะครับ ก่อนที่เราสิตีหลักเป๊กสำหรับตีผังถ่ายระดับนะครับ ก็วัดจุดของเสาอยู่ก่อนนะครับ ให้ผมก็สิขึงเชือกไปนะครับ ตามที่วัดเมื่อกี้นี้นะครับผม แล้วก็ทำการถ่ายระดับ ซึ่งหลักเป๊กที่ตีผังก็ห่างจากจุดของเสานะครับ ห่างจากจุดเสาที่วัดสักเมตรหนึ่งครับ เมตรหนึ่ง เพื่อเราสิขุดหลุมง่ายนะครับผม เมตรหนึ่ง สูตรไผก็สูตรไผนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับ ผมตีสองข้างนะครับ สองข้าง ส่วนเสาอีกสองเสาตรงกลาง ผมสิวัดเอาเลย วัดจากเสาแรกไปนะครับ มา บัดนี้นะครับ หาความสูงของเสานะครับ เมื่อเรามาร์กไว้แล้วนะครับผม เราก็มาทำการวัดนะครับ วัดจากจุดที่เรามาร์กไว้ หรือว่าบนจันทันส่วนบนสุดของเสานะครับ ลงมาหาฐานของหลักสมุดเรานะครับผม ก็ได้ส่วนของเสาที่อยู่เหนือจากดินครับ นี่ เสาเหนือจากดินก็ได้เมตร 70 นะครับผม เมตร 70 บวกกับส่วนที่อยู่ลึกใต้ดินอีกนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเอาลึกแค่ไหนนะครับผม ผมเอา 40 เซนนะครับผม 40 เซน 170 บวก 40 ก็เป็น 2 เมตร 10 นะครับผม ใช้เสาทั้งหมด 2 เมตร 10 เซนนะครับ ที่เราเช็คไว้ที่แรกนะครับผม ส่วนที่ลึกลงไปดินก็40 เซนนะครับ ขุดหลุมตัวแรกให้ได้40 เซนก่อน แล้วค่อยเฮ็ดแบบ จากฐานหลุมถึงเส้นระดับ ถึงแนวระดับก่อน ทำแบบ นี่แบบความลึกของหลุมนะครับผมทุกหลุมต้อง